สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การอ่านประสมคำสระอิกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะเด็กๆ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ภาพมาแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักภาพอะไรของคุณครูบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ รับไปเลย100คะแนน ภาพที่หนึ่งนะคะคือกะปิ ภาพที่สองคือ กะทิ ภาพที่สามคือ ดอกมะลินั่นเอง เก่งจังเลย ก่อนที่เราจะพากันฝึกอ่านนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสระอิกันก่อนนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะมาอ่านคำกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสระอิกันก่อน สระอิ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ ทีนี้เรามาฝึกเขียนสระอิกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆเอานิ้ววิเศษของเด็กๆออกมาเลยนะคะ ดูวิธีการเขียนสระอินะคะ ขีดเส้นนอนไปด้านซ้ายมือ แล้วโค้งขึ้นนะคะ อีกเที่ยวหนึ่งนะคะ ขีดเส้นนอนมาด้านซ้ายมือ แล้วก็โค้งขึ้นนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆเขียนสระอิกันได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอิกันไปเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านคำที่มีหนึ่งพยางค์กันก่อนนะคะ ปอ อิ ปิ นะคะ ปอ อิ ปิ ทออิทิ นออินิ คำนี้อ่านว่ายังไงคะเด็กๆ อ่านว่า หออิหิ คนเก่งอ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ สออิสิ วออิวิ ตออิตินะคะเด็กๆ คำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะคนเก่ง ฮออิฮิ เย้ เก่งจังเลยนะคะเด็กๆ เรามาฝึกทบทวนอ่านคำสระอิกันนะคะ อ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ วออิวิ ตออิติ ฮออิฮิ ปออิปิ นออินิ ทออิทิ สออิสิ หออิหิ ลออิลิ สออิสิ อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆด้วยนะคะเด็กๆ ฝึกอ่านคำที่มีสองพยางค์กันต่อเลยนะคะ บออิบิ ดออาดา บิดา บิดาก็คือพ่อของเราเองนะคะเด็กๆ กออะกะ ปออิปิ กะปิ กะปิก็หมายถึง เครื่องปรุงรสเค็มที่มีสีแดงคล้ำ ทำจากกุ้งหรือเคยนะคะ กออะกะ ทออิทิ กะทินะคะ กะทิก็คือ ของเหลวที่ได้จากการคั้นมะพร้าวนั่นเองนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มะลิก็คือ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเองนะคะ หออิหิ มออะมะ หิมะ หิมะคืออะไรคะเด็กๆ เคยเห็นกันไหมคะ หิมะก็คือละอองน้ำแข็งที่ตกลงมาบนพื้นโลกนั่นเอง วออิวิ ชออาชา วิชา วิชาก็คือ ความรู้ที่ร่ำเรียน หรือฝึกฝนนั่นเองนะคะเด็กๆ ใครอยากมีความรู้ ต้องฝึกอ่านเยอะๆนะคะ สออิสิ ลออาลา อ่านว่า ศิลา ศิลาหมายถึงอะไรคะ ศิลาก็คือหินนั่นเองนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอ่านได้แล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมฝึกอ่านคำให้คล่องนะคะ เมื่ออ่านคำเสร็จแล้ว ครูมีกิจกรรมท้ายบทให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสระอิ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หน้าจอนี้ ลงในสมุด แล้วส่งภาพมาให้คุณครูตรวจเช็คด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย